โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมเวลาสี่ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอเรสต์ยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบห้านะครับเกมล่าสุดบุกแพ้แอสตันวิลล่ามาศูนย์ต่อสองครับคืนวันนี้สตีเวนคูเปอร์นะครับหมดสิทธิ์ใช้งานชิคูคูยาเต้ที่ไปเจ็บจากเกมล่าสุดรวมไปถึงคริสวูดนะครับกองหน้าตัวเก่งและจริงๆก็มี list ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับตัวหลักๆก็แครอนาวาสเป็นประตูนะครับด้านกลางมีดานิโลจอนโจเชลวี่เรโมฟลอยเลอร์นะครับแนวรุกเป็นแบรนดันจอห์นสันกับมอร์แกนกิฟไว้ลงล่าตาข่ายในขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับห้าสิบหกแต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้ไปเจ็ดเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ นะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอเซบีย่า สองสอง แถมต้องสังเวยลิซันโดมาร์ติเนสด้วยนะครับน่าจะจบปิดฤดูกาลไปแล้วครับเจ็บยาวครับรวมไปถึงวารานก็เจ็บด้วยนะครับคืนนี้ก็ลงไม่ได้ครับแล้วก็รวมไปถึงกองหน้าอย่างมาคัตแรดฟอร์ดตรงนี้น่าสนใจการจัดทัพของเอริกเทนฮากนะครับดูแล้วเนี่ยตามคาดการณ์นะครับประตูจะเป็น เด เค อาร์ ครับแบ็คขวาน่าจะยังเป็นดาโลนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยแม้ว่าตาเลโอมาเลเซียจะฟอร์มแย่แต่ว่าต้องดูลุคชอครับว่าจะกลับมาได้หรือไม่ครับถ้ากลับมาก็อาจจะเป็นลุคชอนะครับส่วนคู่เซนเตอร์มีโอกาสจะเป็นลินเดเลิฟกับแม็กไกวหรือไม่ก็ขยับลุคชอมาเล่นนะครับแดนกลางคาเซมิโร่ผลแบนในเกมลีกกลับมาได้นะครับน่าจะเล่นร่วมกับบรูโน่นะครับส่วนอีกคนเนี่ยถ้าอีริกเซนพร้อมก็อาจจะได้ลงนะครับแต่ถ้ายังไม่ก็จะเป็นมาเซลซาบิเซอร์ที่ยิงคนเดียวสองลูกในเกมกับเซบีย่าเหมือนเดิมส่วนเกมรุกนะครับอันโตนี่จาดอนซานโชลงแน่ๆส่วนหน้าเป้าก็ตามข่าวก็เลือกระหว่างมาซิยาหรือว่าวอลเวกฮอตในแง่ของการ rotation นะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสามเกมครับในเกมลีกแมนยูเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ในฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองนะครับเกมแรกแมนยูก็บุกถล่ม สามศูนย์ กลับมาเล่นในบ้านก็ชนะ สองศูนย์ ครับเท่ากับว่าเจอกันสามนัดชนะขาดทุกเกมยิงแปดเสียศูนย์ด้วยนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าแม้ว่าแมนยูจะมีปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บแล้วนะครับแต่ว่าฟอเรสต์เองก็แย่นะครับไม่ชนะใครมาเก้าเกมครับเกมแบบนี้แมนยูไปเยือนก็จริงแต่มีโอกาสสูงมากที่จะบุกไปเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย